สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดมโนรมย์นะคะจังหวัดมุกดาหารนะคะ พามาดูภาพบรรยากาศนะคะ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็มีองค์พระใหญ่นะคะ อยู่ด้านบนนะจ๊ะ ใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นแบบ ตรงนั้นก็มีร้านกาแฟด้วยเด้อ ร้านกาแฟนะคะ ตรงนั้น ก็จะพาไปดูวิวนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีศาลาให้นั่งด้วยนะคะ แบบมานั่งชิลๆได้นะคะ มาถ่ายรูปได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ แม่น้ำโขงค่ะ จังหวัดมุกดาหาร เป็นท่านพญานาคนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ แล้วก็มีแม่น้ำโขงนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ สวยมาก แม่น้ำโขงยาวมากนะคะ สวยมากๆเลย